เรื่องของกิจกรรมดีๆก่อนจะพาไปชิมทุเรียนหลงรักไทยที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ การมอบอุปกรณ์สิ่งของการศึกษาครับในช่วงนี้เป็นการเปิดเทอมแล้วนะครับดังนั้นเองที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีการมอบอุปกรณ์ทางการศึกษาภายใต้โครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปโรงเรียนครับ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับมอบสิ่งของอุปกรณ์การศึกษาภายใต้โครงการที่ผมเรียนให้ทราบนี่แหละครับโดยมีผู้บริจาคสิ่งของร่วมกิจกรรมในคราวนี้นะครับที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ก็จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม มีผู้มีจิตเมตตานะครับบริจาคสิ่งของชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียน ซึ่งบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้คัดเลือกเด็กและเยาวชนในศูนย์ชุมชนเองเนี่ยจำนวน สามสิบแปด รายด้วยกัน รับมอบชุดเรียนทางการศึกษาพร้อมเงินสงเคราะห์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับให้เด็กด้อยโอกาสเองเนี่ยมีความพร้อมในการเรียนการสอนพร้อมเหมือนทุกๆคนบูรณาการให้สอดคล้องกัน ก็เป็นการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ในโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียนแก้ปัญหาเชิงรุกนะครับจากเด็กหลุดนอกระบบคืนโอกาสสร้างอนาคตให้แก่เด็กนั่นเองแหละครับ นี่ก็คือโอกาสดีๆนะครับที่จะมอบให้แก่เด็กๆที่ บางครั้งอยากเรียนแต่ไม่มีโอกาสในการเรียนเขาอาจจะเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปในอนาคตก็ได้อย่าเพิ่งไปดับฝันเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ